สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุผู้สุคนเนาะ บ่ว่าจะอยู่ในประเทศต่างประเทศเนาะ บ่าวลีก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของบ่าวลีอีกคือเก่าคือเดิม ตอนนี้เฮาก็อยู่ที่บ้านห้วยโมง เมืองปากทา แขวงบ่อแก้วเนาะ เฮาจะมาถามข่าวถามคราวเนาะ ก็คือทางพ่อเฒ่าช้างเนาะ พ่อแม่พี่น้อง พอดีว่าช่วงหลังๆ ที่เฮามาหาน้องเม็กเนาะ แล้วก็เฮาก็ได้ยินข่าวแวบๆ เนาะ ผ่านหู พอฮู้เรื่องราวอยู่ แต่ว่ายังบ่ได้แจ้งให้กับ FC พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบนำกันเทื่อเนาะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เฮาจะมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันทางสองครอบครัวเลย เป็นครอบครัวที่เฮาซื้อทั้งดิน ดินดอนตอนหญ้า แล้วก็ทั้งตั้งเฮือนให้อยู่พร้อมหั้นนะเนาะ เฮาก็จะพาพ่อแม่พี่น้องไปถามเบิ่งชีวิตการเป็นอยู่เนาะ เพราะว่าเฮือนของสองครอบครัวนี่ก็อยู่ติดกันเนาะ แม่เนาะ พ่อแม่พี่น้อง ทางด้านซ้ายมือเนาะ เป็นเฮือนของพ่อเฒ่าช้าง ส่วนทางด้านขวามือก็คือเฮือนของน้องเม็กเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ถ้าหากท่านได้ติดตามกันมาตั้งแต่โดนๆ ก็น่าจะฮู้ดีเนาะ แล้วก็น่าจะเข้าใจหั้นนะ เฮือนสองหลังนี่ก็คือเป็นเฮือนที่ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นตั้งให้หมดเนาะ ทั้งสองหลัง แล้วก็ดินสองตอนนี่ก็คือเป็นดินของผู้ใหญ่ใจบุญซื้อให้เนาะ เพื่อสร้างเฮือนโดยเฉพาะ เดี๋ยวเฮาจะพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปเยี่ยมยามทางครอบครัวของพ่อเฒ่าช้าง หลังจากนั้นจึงจะได้ไปเยี่ยมยามทางน้องเม็กเนาะ โอเค เดี๋ยวเฮาไปหาทางครอบครัวของพ่อเฒ่าช้างกันเนาะ เฮาได้ข่าวฮ้ายเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เลยว่าจะมาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบนำกันนี่แหละเนาะ เป็นบรรยากาศตอนแลงๆ พ่อแม่พี่น้องนี่ โอ้โถ เพิ่นปลูกหอม <laughs> หอมหยังฮู้เนาะ โถ สบายดีแม่เฒ่า
สบายดี
โดย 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 แม่เฒ่าออกมานอกก่อน อันนั้นเอาไว้ก่อนก็ได้ <laughs> เอาตังมานางแม่ แม่เฒ่า โดย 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 สบายดีแม่เฒ่า
สบายดี
โดย เป็นแนวใด แข็งแฮงอยู่อะ แข็งแฮงอยู่เนาะ เอามือลงก็ได้แม่เฒ่า เอามือลง โดย โดย อันนั้นเด้ ลูกชายเจ้าเด้
ลูกชายตายโอ้ย
บ่ อัน เท้ามันยังอันบ่ค่อยเต็มปานใดหั้นน่ะ
อันนั้นก็โยตาเตียงสะอ่อง
ไปตัด
ปาดสะอ่อง
ไปปาดไม้ ชื่อมันหยังล่ะ เฮาลืมแล้ว
ยา
บ่แม่น บ่แม่น
มือหุ่ง
บ่แม่น
หืม
น่าจะเป็นหืม
เออ
หืม
หืมปลุคนนี้
แม่นแหละหืมโปรแหละ <laughs> ไปทางไหน
เฮ้ยละแต่
ไปลิ้นแล้ว
อืม ก็ต้นน้ำตัวแย่เรา คือข้างในก็เราที่อ้นอติกมูล
<laughs>
เห็ดน้ำตัวแย่ที่อ้นติกมูล
ผู้ใด
หืมกันนี่อะกัน
หืมน่ะ
เออ
โอ้
คือน้ำตัวแย่ที่อ้นติกมูล
หืมว่าเฮานี่เจ้าเงินให้
เออ
<laughs>
ก็ตกตาอักเท่า นอเราที่อ้นอติ
หืมมาบอกแม่เฒ่าว่าเฮานี่เจ้าเงินให้แม่เฒ่า
อืม
ให้หืม
อืม โอ้ตัวยาเดียวหืมกันเนี่ย
เดี๋ยวนี้นี่แม่เฒ่ากับหืมอยู่นำกัน
อืมตัวยาตะกี้ มาก็เลี้ยวเรื่อมจะ
โดย แม่เฒ่า ได้ยิน ข่าวเจ้าว่าพ่อเฒ่าสร้างนี่เสียน่ะ
อืม
เอาเสียได้โดนแล้วบ่
คือเสียก็โกดปลือคือเสีย โอ้ยก็เดียดโอเค
เสียเรื่องแล้วบ่
เออโอ้ ตะกาเรายาเดียวยาแต่นาย
อันน่ะ
พระโอหันโอเคยาเดียวพระแต่ตะกี้ ก่อนพระ
พ่อเฒ่าเสียได้จักเดือนเนาะ
โอ้ยเป็น3 เดือน 4 เดือนเอ
โอ้ 3-4 เดือน
อืม
อ๋อเสียใจน้ำเด้อแม่เฒ่าเนอะ
อืม
เพิ่นเป็นหยัง หายใจฝืดติเนาะ
โอ้เลย
ตามที่เฮาฮู้ตอนนั้นนี่ พ่อเฒ่านี่เป็นหายใจฝืดเนาะ
อืม
เดี๋ยวนี้ก็อยู่กับหืมแล้วเนาะ
อืม
โดย
ตัวหืมยัดเสียด
โดย <laughs> อ๋อข้าวน้ำซ้ำปลาก็มีกินอยู่ที่แม่เฒ่า
อืม
มีอยู่อ่ะ ข้าวน่ะมาปื้อ
ตะปื้อ
อ่า
อ่า
ดีแล้วแหละถ้าว่ามีข้าวก็
ปื้อมาปลอตึกซอกมือตั้งปะกุ้ย จู้องนกี
เพิ่นว่าเพิ่นเจ็บหัวเขา
แตงมาไก่แจ้วจำงายปื้อ
โอ้ตำแจ่วกิน
อืม
โดย
หืมไปชายตัวมือ
หืมแท้
ตัวช่างละคือ
หืมแท้คือว่าแล้วบ่สร้างแล้วเนาะ
อืม
คนบ่ค่อยเต็มปานใดเนี่ย
โยกำโยกไอ้ติ้งเลยนะ แต่มือโอ้ลอยนกีนัดตึ
<laughs> อ๋อโดย เฮาก็ ได้ยินเขาเจ้าเว้าแม่เฒ่าเฮาก็บ่ได้มาหาแม่เฒ่าโดนแล้วเนาะ
อืม
อนุญาตได้แม่เฒ่าเฮาก็ลืมแล้วแม่เฒ่าชื่อหยังเด้
ชื่อโอ้
โดย
โอ้มา นางไม่
อ๋อแม่เฒ่าใหม่
เออ
โดยเฮาก็ ตั้งแต่ตั้งเฮือนแล้วเนาะเฮาก็บ่ได้มาน่ะก็เลยว่าลืมแม่เฒ่า
โอ้ดังว่าเรียดกินนะปอหูกลาง
โดยเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็อยู่นี่แหละเนาะ
อืม
แต่ว่าเฮาจื้ออยู่พ่อเฒ่าสร้างน่ะจื้อชื่อเพิ่นอยู่
ก่อนโอ้นำ ในมือทำ
โดย แม่เฒ่าก็บ่ได้เป็นหยังตี้แข็งแรงดีตี้
โอ้ ปลือ
เป็นหยัง
จูดองนกีตะเมือดังจู
เจ็บตัวเจ็บคิง
เปสมาย อวด คัดลุย
เจ็บท้อง แม่เฒ่าบ่ได้ไปห้องหมอได้
ยอ เจียวโยหมูมูลป่า เปโย
เพิ่นว่าเพิ่นบ่มีเงินไป
จูตุกพ่อ จูตุกินุ
โอ้เจ็บกระเพาะ
เพื่อมาวูเปื้อนเพื่อเอ็ด
อ๋อกินข้าวกินได้น้อยเดียว
เพื่อเอ็ดเอ็ด
โดย เพิ่นว่ากินข้าวกินได้น้อยเดียวกินหลายบ่ได้เจ็บท้อง แม่เฒ่ามื้อแรกนี่กินหยังมีอันกินแล้วบ่ อาเสียงมาเปิ้
อ่า
บ่มี
หานโลย เสื่องอีเป็นมาทำหาน
บ่แม่เฒ่าลูกถามว่าอาเสียงมาเปิ้บ่
เออ เปื้อ
อามื้อ
มาเปื้อ
<laughs> เฮาก็เว้าบ่ค่อยได้ดีปานใด <laughs> เดี๋ยวนี้ก็แม่เฒ่าอยู่นี่เนาะแม่เฒ่าอันสวนทางหลังมันของแม่เฒ่าอ่ะ
เออแต่ จัง โนโนเตรัวครั้งไม่ซักปลอ
โอ้จ้างเพิ่นล้อมหัว
ครั้งไม่ซัก
โดย 3-4 เดือน แม่เฒ่าปีนี้บ่ได้เฮ็ดไร่แล้วติ
เอ
บ่ได้แล้ว
ลอย
ปีแล้วนี่เฮ็ดแล้วเนาะ ก็นั่นแหละแม่เฒ่าเฮาก็มาถามข่าวเบิ่งเด้อ
อืม
เสียใจนำเด้อแม่เฒ่าเด้อ
อืม
เอาเฮาจะเอาเงินให้แม่เฒ่าไว้ซื้อยุกซื้อยาเด้อแม่เฒ่าเด้อ
เออ
เอาไว้ซื้อยากินเด้อ
เออ
<laughs> โดนเติบเฮาบ่ได้มาหากัน แสนกีบอันนี้เป็นเงินของ คุณเมธาวีอยู่ทางประเทศไทยเพิ่นส่งมาไว้นำลูก ลูกให้แม่เฒ่าแสนกีบนะ เอาแม่เฒ่า
เออสบายเลย
โดย ขอบใจไว้นะแม่เฒ่า
ขอบใจ
โดย เอาไว้สั่นลูกก้าวกันนะ
อืม
อยู่ดีมีแฮงนะแม่เฒ่าเนอะ
อืม
โดยเดี๋ยวเฮาจะไปหาน้องเมฆก่อนเพอหืมกับบ่มาเด้อเนาะ
อืม
เดี๋ยวเฮาไปหาน้องเมฆเบิ่งเนาะ อันนี้ก็คือเป็นเฮือนของ น้องเมฆ สบายดีเมฆ มาพี่อยู่พุ่นมืดมืด <laughs> สบายดีนะเมฆ
สบายดี
เฮ็ดหยังอยู่เด้
นึ่งข้าว
นึ่งข้าว โอ้แนมก็อยู่อ่ะ
อยู่
แม่เด้
ไม่ให้
แม่ไปให้ ป่านนี้บ่มาเที่ย
โอ
ประมาณจักโมงแม่มา
ห้าหก
เดี๋ยวนี้ฮอดแล้วที่6 โมง
อืม
ไปเอาแห้งเพิ่นนะ
อืม
โดยจะนี่โอ้ เบิก ตอนนี้เกือบ6 โมงเนาะ เกือบ6 โมงแล้วพ่อแม่พี่น้องนะ หนึ่งเข้าอยู่ อ้าวโทษสวนทางหลังเฮือนมันของน้องอ่ะ เบิ่งผ้าอ้ายไปเบิ่งนี่ ป้าโทษเพิ่นเฮ็ดสวนหลายเติบ น้องกับไผเฮ็ดนำกัน น้องกับแนมติ อ๋อ เข้าไปเลยเม็ก เข้าไปเลย เบิ่งจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่ง สวนที่น้องเม็กกับน้องแนมเฮ็ดนำกัน ป้าโทษมีหลายนานแน่เนาะ ว่าดินคือสิแข็งชุดเบิ่งนี่แข็งอ่ะ
แข็ง
<laughs> ป้าโทษ เนี่ยเพิ่น ป้าโทษ อันนี้มันเบี้ยผักนอกดิ ผักมีหลายอยู่เนาะ แล้วก็โบงยังกำลังโบงเนาะ เนี่ยมันคืนประมาณนี้น่ะเม็กน้องเอาไม้ซักอ้อม เอาไม้ซักอ้อมเด้อเนี่ยเฮ็ดแนวนี้นี่อ้ายสิบอก ซักแบบนี้นี่ ซักอ้อมแบบนี้ เพื่อบ่ให้ดินมันแน่นแน่ แล้วก็น้องก็เอาอันฝุ่นมาใส่ เอาขี้เป็ดขี้ไก่เนี่ย เอามาใส่แล้วก็รดน้ำจักหน่อยงามเด้อ เนี่ยเพิ่นก็เฮ็ดกว้างอยู่ โอ้ถูกพุ่น ไปเฮือน แม่ไปให้ทุกมื้ออ่ะ
ทุกมือ
ไปทุกมื้อโอ้หัวสีไข่เนี่ยงามเนี่ย สีไข่ งามสมควร เถอะ อึ๊บ อยู่นอกก็ได้เนาะอยู่ในเฮือนมืดเนาะ นั่งนี่ก็ได้ แนมได้บอกมา แนม แนม บอกมานะ เมฆห้องแนมมึงนะ เออมาพี่มานั่งพี่ ไปอาบน้ำมา <laughs> อันนี้มันส่งกับเสื้อที่อายมาให้อ่ะ
โดย
โอ้รอเนาะใส่เนาะ <laughs> แนมสบายดีเพิ่นนะ
สบายดี
ไปอาบน้ำมา
โดย
หนาวบ่
หนาว
เอ๊ะตะกี้คือว่าเห็นน้องมาแต่ทางนั้นแล้วนะ
โดย
น้องคือบ่อาบอยู่น้ำลิ้นนี่เด้
มันน้อย
บ่พออาบ <laughs> เม็กยังบ่อาบเลยติ
บ่
นี่มาแล้วนะ มาแล้ว แม่ของน้องเมกมาแล้ว <laughs> สบายดีไหมเท่า ไปยังมา
ทางให้
ไปทางให้ไผ เมืองมีมันยังเปียกมาน่ะ <laughs> เพิ่นไปทางให้มา หากะฮอดเดี๋ยวนี้ได้บ่ ป้า แม่น้องเฮ็ดให้กว้างบ่
น้อย
เฮ็ดน้อย น้องยังไปเอาแห้งเพิ่นบ่ได้อะมาพี่แม่เฒ่า น้องกับแนมไปเอาแห้งเพิ่นยังบ่ได้
บ่
ยังน้อยติ
โดย
เพิ่นบ่เอาเทื่อติ
บ่
มีแต่แม่เนาะ เออแม่ อันดินที่อ้ายซื้อให้อยู่เทิงหั่นเดี๋ยวนี้น้องเฮ็ดหยัง
บ่เห็นหยัง
ยังบ่ได้เฮ็ดหยังเทื่อ บอกแม่ทางถ้าเวลาว่างๆนี่ แล้วก็น้องกับแนมก็ไปทางแล้วก็ปลูกกล้วยปลูกหยังไว้เอาเนอะ ไว้กิน เสียดายโอ้ดินเฮาซื้อป้าไว้บ่ได้เฮ็ดหยัง บ่มีคนไปเอาติ ดีแล้ว ถ้าว่าน้องใหญ่ขึ้นตึมหน่อยหนึ่งน้องก็ไปล้อมรั้วดีๆปลูกกล้วยปลูกหยังใส่เอาเนอะ แนมน้องบ่เข้าโรงเรียนหรอก
บ่
ฮอดม.หยัง
ม.3
ม.3
โดย
บ่อยากเข้าอีกอะ
ยาก
อยาก
โดย
น้องคือบ่เข้าซั้น
พ่อน้องตายน้องก็เลยมา
บ่มีคนอยู่นำแม่กับเม็ก
โดย
แต่ว่าตอนนี้อะน้องอยู่นำแม่แล้วก็ให้เม็กนี่ไปเข้าโรงเรียน
โดย
น้องออกโรงเรียนได้ปีหนึ่งแล้วเนาะ
โดย
ถ้าได้เข้าก็ม.4เนาะ แม่นน่ะ
โดย
ตอนนั้นน้องไปเข้าโรงเรียนนี่ไปอยู่นำพี่น้อง
โดย
อยู่บ้านหยังก็
หาดสะ
บ้านหาดสะ
โดย
เมืองปากทาแขวงบ่อแก้วเนาะ
โดย
ก็อยากเข้าอยู่เนาะ
โดย
ยับเอาแม่เด้ ยับเอาแม่เด้ บ่ฮักตีอันนี้ ผู้ใดแปลง
เม็ก
เม็ก <laughs> โอ้แปลงบ่นั่ง <laughs> เมื่อยอะ
แม่
เมื่อย <laughs> เฮ็ดให้กว้างบ่แม่เฒ่า แม่ตอบแทนแม่เด้อ
พ่อแม่
น้อย
เฮ็ดน้อย
เออ
เข้าประมาณจักกะโลง
น้องนี่
กะโหลกหนึ่งสองกะโหลก
2กะโลง มีและแนมอันเข้าแนวพันธุ์มีแล้วบ่
บ่
บ่มี
โดย
แล้วเฮาสิเอาเข้าแนวพันธุ์ทางไหนมาใส่ซั้น
บ่รู้
บ่รู้ สมมุติบ่มีข้าวแนวพันธุ์ให้ก็สิได้ถิ้มเอาซั้นเนาะ <laughs> ทางแล้วแล้วติ
แล้ว
แล้ว
โดย
มื้อใดสิจูด
บ่ฮู้ถ้าเขาจูดจูด
ถ้าเขาจูดแล้วก็ค่อยจูดนำกัน
โดย
ไปให้ทุกมื้ออะ บ่เมื่อยอะ เมื่อย <laughs> ตอนเช้าไปตอนแลงมา เมกมื้อนี้มีมันหยังกินข้าวแลง
เมกเฮียน รถในกระดังปลอรถมกตัวไหน มกตัวไหนห้อยคือไก่วะ โตกันสู้โตมือไอ้ ไต้ลุย
นะเมกมีมันหยังกินแลงไม่เท่า
ไต้ตะลายุ
มื้อนี้ก็เข้าโลมันเมกหน่อยหนึงกัน
Good.
ฮะ
Good.
กินผักกูดเอาทางไหนมา
I get
แม่น้องไปเก็บอ่ะ
เลยโอ้โอ้ก็เรื่องตัวความคือ
อาบน้ำอยู่ไส แม่เฒ่าอาบน้ำอยู่ไส
เรื่องความกันนะ
อาบน้ำอยู่นี่ อันบ่อนแนมไปอาบแม่น้ำห้วย
สนามมันนึงตังเวท
น้ำบ่
ตังปัก
น้ำบ่
โดย
เรื่องเวิร์ดตังเวิร์ดนี่
อาบน้ำบ่ เมกไปโรงเรียนทุกมื้อติ
ตบมือ
ตั้งใจเรียนเด้อน้องเด้อ แน่ๆบ่ได้เรียนแล้ว แนม ถ้าว่า ได้เข้าไปโรงเรียนได้ไปเข้าโรงเรียนชนเผ่าน้องก็อยากไปอ่ะ
บ่ฮู้
บ่ฮู้
อยากแม่บ่ให้ไปฮึ
โอ้น้องอยากไปแล้วย้านแม่บ่ให้ไป
โดย
<laughs> บ่ซั้นน้องมาอยู่เรือนนำแม่นี่น้องเฮ็ดเวียก ช่วยแม่นี่ก็มีแต่นึ่งข้าวนึ่งน้ำเนาะ แต่งคบแต่งกิน
โดย โดย
นี่แม่เฒ่า สมมุติว่าแนมสิไปเข้าโรงเรียนชนเผ่าอยู่พุ่นก็ให้ไปอ่ะ
เราอยู่
โย
โย ไป แหน่ มื้อหน้าอ้ายจะถามเขาเจ้าเบิ่งเด้อแนมเด้อ
โดย
ถ้าว่ามีอันทุนมีหยังไปเข้าโรงเรียนชนเผ่านี่ อ้ายจะมาถามน้องเด้อ
โดย
เพราะว่าอยากให้น้องเรียนนั่นน่ะยังบ่ได้เรียนก็ให้เรียนจบม.7 แล้วค่อยออกกันนะ เนาะ อาจจะลองไปถามเขาเจ้าเบิ่งเด้อ
โดย
แม่ก็อยากให้แนมเขาอ่ะ
ยา
เรียนนำกัน เรียนจบม.7 ก่อนสิออกค่อยออกกันนี่ แต่ว่าก็คือว่าแหละเนาะแม่ก็บ่มีไผใช้ไผช่วย ก็เลยได้ออกมาเนาะ แต่ว่าจบม.7 ก็ดี จึงเฮาจึงสร้างเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังหลายอันแน่ ก็ดีละว่าซั่นก็เบิ่ง ถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอยากซื้อข้าวแนวพันธุ์ให้ฮู้เอาก็ซื้อมาให้เนอะ เดี๋ยวนี้บ่มีข้าวนะ ข้าวกินก็มีอะ
บ่
บ่มี แล้วเฮากินแต่ละมื้อเฮาเอาอยู่ไสมากินได้
ยังแต่เป่าหนึ่ง
เอายังเป่าหนึ่ง
โดย
ถ้าหมดนั่นดูซั่นน่ะ
บ่ฮู้
บ่มีข้าวกินแล้วเนาะ อ๋อโดย
ดังนอเอซีฮะ บาร์ฟีเป่า
เอาบ่ซั่นก่อนนี่ อ้ายเจ้าเงินให้ซื้อข้าวเน้อแนมเน้ออยู่พี่เขาขายกิโล กะโลนึง50,000แม่นน่ะ ข้าวเปลือกอ่ะ
โดย
ไปซื้อข้าวเปลือกมาตำเอาเนาะอยู่เขตเฮาบ่มีโรงสี อันนี้แม่นเงินของ พี่เมธาวีอยู่ทางประเทศไทยเนอะ แนมเนอะ
โดย
เมกเนอะเพิ่นส่งมาให้น้ำอ้ายอ้ายก็เอาไว้ช่วยเหลือกันไปแบบนี้เนอะ 100,000 กีบได้ข้าวอยู่2กะโลงข้าวเปลือกเนาะซื้ออยู่เขตเฮา เอา ไปซื้อข้าวเนอะ ดีใจอ่ะ ดีใจ
อันเป่าแล้ว
ขอบใจเพิ่นนะ
ใจ
โดยแนมขอบใจเพิ่นนะ เมฆขอบใจเพิ่นนะ
ใจ
โอเคเอาว่าซั่นก็เฮากลับก่อนเนอะ
โดย
อยู่ดีมีแฮงหมดทุกผู้ทุกคน เดี๋ยวมีผู้ใหญ่ใจบุญซื้อข้าวแนวพันธุ์มาให้เฮาจะซื้อมาให้เนอะ นะเมฆเนอะ ตั้งใจเรียนนะน้องเนอะ เบิ่งแนมถ้าว่ามีโอกาสมีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นสนับสนุนมาก็ เฮาก็จะไปให้เขาเรียนเนาะ <laughs> เฮากลับก่อนซะนะ โธ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะ เฮาก็เฮ็ดหยังบ่ได้พ่อแม่พี่น้องนอกจากการช่วยเหลือหยิบยื่นกัน ไปเล็กๆน้อยๆเนาะสำหรับ คลิปนี้เฮาก็มาแบบคุ้มค่าเลย พาพ่อแม่พี่น้องมาเยี่ยมยามทาง ครอบครัวของพ่อเฒ่าสร้างแล้วก็ครอบครัวของน้องเม็กเนาะก็คือมาแจ้งข่าวให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบนำกัน ทางพ่อเฒ่าสร้างได้เสียแล้วเนาะประมาณ3เดือนเนาะตามที่ชาวบ้านบอกกับเฮาเนี่ยเฮาก็ มาถามมึงตัวจริงแล้วก็ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับรู้นำกันหมดสุผู้สุคนเนาะเพราะว่าตอนที่พ่อเฒ่าสร้างเสียเพิ่นบ่ได้แจ้งไปหาเฮาเนาะเฮาก็เลยว่าบ่ฮู้อันนั้น ครั้งนี้เฮาก็ มาถามไทยสบายดีเนาะหลังจากที่โดนเติบที่เฮาบ่ได้มาถามทางครอบครัวของน้องเมฆก็กำลังเฮ็ดไร่ทางสวนแต่ว่าเขาแนวพันธุ์แนวหยังก็บ่ได้มีเทื่อทางไปซั่นแหละถ้าว่ามี เงินได้เงินได้คำจักเล็กจักน้อยเพิ่นก็ไปซื้อไปหาเอา แล้วก็มาปลูกเนาะเพื่อว่าจะมีข้าวกินในปีต่อไปถ้าหากว่าท่านใดอยากสนับสนุน อยากซื้อข้าวแนวพันธุ์ให้กับครอบครัวน้องเมกเนาะพ่อแม่พี่น้องน้องเมกตอนนี้ก็มีแต่แม่เนาะมีแต่แม่แล้วก็มีน้องแนมน้องเมกส่วนพ่อก็เสียไปตั้งแต่ 2 ปีที่แล้วประมาณนั้นเนาะ ก็ถ้าหากว่าท่านใดอยากซื้อข้าวแนวพันธุ์ให้ก็สามารถติดต่อมาเฮาได้ เฮาก็พร้อม แล้วก็ยินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้เนาะ สำหรับครั้งนี้เฮามาเห็น มาพบมาพ้อ มาโอ้มาลม เฮาก็ช่วยเหลือครอบครัวของสองครอบครัวนี้ไปผู้ละ 100,000 กีบ เป็น 200,000 เนาะ รวมทั้งหมดก็คือเป็นเงินของคุณเมธาวีเนาะ อยู่ทางประเทศไทย เพิ่นได้ส่งมาไว้นำเฮา ไว้ช่วยเหลือแก้ไขกันไป ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณ ขอขอบอกขอบใจ ขอให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีสุข ร่ำรวยสุขภาพ ร่ำรวยเงินทอง นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน แบมือก็ขอให้ได้เงินล้านเนาะ สาธุ โอเค สำหรับคลิปนี้เฮาก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ส่วนว่าจะเป็นคลิปใดและอยู่ไส ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันคือเก่าคือเดิม สำหรับคลิปนี้เฮาขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่เนาะ สบายดี.